พระอาจารย์อยากทำให้การฝึกเจริญสติ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คนทั้งโลก ไม่ใช่แค่คนไทยนะ พระอาจารย์อยากให้คนทั้งโลกได้มาฝึกสติ แล้วได้มีชีวิตที่สดชื่นรื่นเย็นไปด้วยกัน สอง พระอาจารย์อยากตอบแทนพระคุณโยมแม่ของพระอาจารย์ ดังนั้นพระอาจารย์จึงเลือกก่อตั้งหลักสูตร ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม เมื่อปีที่แล้ว เพราะทุกครั้งที่พระอาจารย์จัดคอร์สภาวนา แล้วพระอาจารย์เห็น ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากทั่วไทยทั่วโลกมาฝึกสมาธิภาวนา มีหลายครั้งที่พระอาจารย์เห็น ลูกศิษย์บางคนอายุเท่าโยมแม่ของพระอาจารย์ แล้วมานั่งฝึกสมาธิ จิตพระอาจารย์ประวัติไปถึงโยมแม่ แม่อายุหกสิบกว่าผมเริ่มสีดอกเลา แล้วแม่น่ะไปวัดตั้งแต่พระอาจารย์จำความได้แม่ก็ไปวัด ทุกครั้งที่แม่ไปวัด แม่ก็จะมีกุศโลบาย ให้พระอาจารย์เนี่ยอุ้มขันดอกไม้ไป เนี่ย แม่จะเอากับข้าวกับปลาเอาดอกไม้ใส่พานอย่างนี้ และแม่ก็จะให้พระอาจารย์นะ อุ้มตามหลังไปต้อยต้อยต้อย กว่าพระอาจารย์จะรู้ว่านั่นเป็นกุศโลบายของโยมแม่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ รู้ตัวอีกทีหนึ่งพระอาจารย์ชอบไปวัดทุกวันพระตามโยมแม่ กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเมื่อขึ้นชั้นป หก พระอาจารย์เริ่มรู้สึกขึ้นมาในใจว่าถ้าจบประถมศึกษาปีที่หก ฉันจะบวช เพราะอะไร เพราะว่าแม่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิญาณเอาไว้ในใจลูกเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ก็ตามโยมแม่ไปทุกๆครั้ง แล้วโยมแม่ก็จบแค่ป สี่ เป็นผู้หญิงชาวบ้านที่แสนจะธรรมดาสามัญนะ แต่เชื่อไหมว่าเวลาพระสวดมนต์แม่นะ สวดพร้อมกับพระได้เลย เก่งไหม เพราะว่าแม่ไปวัดบ่อย บ่อยขนาดไหน บ่อยขนาดที่มีอยู่ปีหนึ่งนะ วันออกพรรษาหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ประกาศว่า ปีนี้ขอมอบรางวัลพิเศษ ซึ่งไม่เคยมอบมาก่อน นั่นก็คือรางวัลสตรีดีเด่นที่ไปวัดโดยไม่ขาดตลอดหนึ่งพรรษา ให้โยมแม่พระเจ้า และเป็นรางวัลเดียวในชีวิตที่โยมแม่ได้รับ ปรบมือให้โยมแม่ เพราะรักเพราะศรัทธาในพระพุทธศาสนาตามรอยโยมแม่ วันหนึ่งเมื่อพระอาจารย์เรียนจบป หก พระอาจารย์ก็เลยได้บวชเป็นสามเณร แล้วทุกๆเช้าโยมแม่ก็จะเอาภัตตาหารใส่ปิ่นโตไปถวาย มีวันหนึ่ง เมื่อโยมแม่ถวายปิ่นโตเสร็จ พระอาจารย์ฉันเสร็จล้างปิ่นโต แล้วก็เดินมาส่งโยมแม่ที่หน้าวิหาร แม่หยุดยืนแล้วก็หันไปมองวิหารหลวง แม่ก็ รำพึงด้วยความน้อยใจว่า ลูกดูสิ ที่หน้าวิหาร ตรงหน้าบันก็มีชื่อเจ้าภาพ ตรงประตูใหญ่ก็มีชื่อเจ้าภาพ หน้าต่างก็มีชื่อเจ้าภาพ
ทำบุญกับพี่บุ๋มนะ
เสาวิหารก็มีชื่อเจ้าภาพ แต่ลูกดูสิ ไม่มีชื่อพ่อกับแม่เลย พูดเสร็จแม่ก็น้ำตาคลอหน่วยเต็มสองตา
ไม่แล้ว
ตอนนั้นพระอาจารย์อายุแค่สิบสี่ ก้อนสะอื้นเล่นเป็นริ้วๆขึ้นมาเพราะสะเทือนใจแทนโยมแม่
ไม่ทำบุญหน่อย
พระอาจารย์ก็เลยโพล่งขึ้นมาว่าแม่ แม่ไม่มีชื่อเป็นเจ้าภาพหน้าต่างประตู หรือเสาวิหาร ก็ไม่เห็นจะต้องเสียใจ เพราะว่าแม่ก็ได้ถวายสิ่งที่ดีที่สุดไว้ในพระพุทธศาสนาแล้ว แม่ก็หันมาถามว่า ถวายอะไรล่ะลูก ก็นี่ไงถวายลูกนี่ไง ให้ได้มาบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา
อืม แม่สาธุ
บอกว่าแม่มันจะมีอะไรที่ประเสริฐกว่านี้อีกไหม
ค่ะ
คราวนี้แม่ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะทำบุญทำบุญ แล้วก็ส่งให้
น้ำตาคลอหน่วยเต็มสองตา และแม่ก็หันหลังกลับ ฉับฉับกลับบ้านแล้วแม่ไม่บ่นอีกเลย
ส่งส่งต่อไปให้พี่เขาเออ
จนตลอดชีวิต แม่คือผู้หญิงเพียงคนเดียว ที่ขึ้นถึงจุดสูงสุดในหัวใจของพระอาจารย์ จนทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ไม่ได้ไปหลงรักใครเท่าแม่เลย
ร่วมทำบุญร่วมทำบุญกับพี่บุ๋ม
จัดห้องเรียน Mindfulness Habit ขึ้นมาเพราะ อยากตอบแทนค่าน้ำนมโยมแม่ วันสุดท้ายก่อนโยมแม่จะอำลาจากโลกนี้ไปนะลูก
อืม
พระอาจารย์อยากแบ่งปันเพราะวันนี้มีคุณลูกเยอะมากที่พาพ่อพาแม่ เข้ามาสู่เส้นทางธรรมร่วมกับพวกเรา
แม่พาลูกมาไม่ใช่ลูกพาแม่มาสาธุค่ะสาธุบุญด้วยค่ะ
หกเดือนสุดท้าย ก่อนที่โยมแม่จะล่วงลับดับขันไป
ส่งกลับหรือว่าส่งไป
พระอาจารย์เดินทางกลับบ้าน
อันนี้ส่งกลับหรือว่าส่งไปเลยอ๋อ
ช่วงนั้นโยมแม่จะป่วยบ่อยมาก
หรือว่าไปจุดก่อน
เพราะโยมแม่มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืดนะ
อ๋อเหน็บไปเรื่อยๆค่ะส่งไปเรื่อยๆค่ะใครจะทำบุญ
ก็จะไอกระเสาะกระแสะ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กพระอาจารย์เป็นลูกคนสุดท้องเป็นน้องคนสุดท้าย เป็นลูกนอนกลาง ขยับพลิกขวาเจอพ่อ พลิกซ้ายเจอแม่ เพราะฉะนั้นลมหายใจของพระอาจารย์นี่เป็นลมหายใจของพ่อกับแม่ ที่ได้รับจากทั้งสองท่านนั้นมาทั้งโดยตรงแล้วก็โดยอ้อม ดังนั้นพอแม่เริ่มป่วยเนี่ยเราลูกทุกคนนะจะมีสายสัมพันธ์เชื่อมกับพ่อกับแม่ใช่ไหม เราจะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าวันเวลาของแม่เหลือน้อยแล้ว วันสุดท้ายที่พระอาจารย์กลับบ้าน โยมแม่นำพระอาจารย์เดินขึ้นชั้นสองของบ้านฉับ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  ไปหยุดยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า และแม่ก็ไขกุญแจตู้เสื้อผ้าแกรก พอประตูเปิดออกผ้าถุงไหลลงมากองเท่าหัวเข่าเนี่ย
อืม
แล้วแม่ก็บอก ลูก ทุกวันนี้แม่มีความสุข ที่สุดในหมู่บ้าน ทำไมแม่พูดแปลกๆ ก็ลูกดูผ้าถุงสิ ผ้าถุงที่ลูกซื้อให้แม่ แม่ว่านะแม่มีผ้าถุงมากกว่าผ้าถุงของผู้หญิงทั้งหมู่บ้านเอามากองรวมกันเสียอีก ว่าแล้วแม่ก็น้ำตาคลอหน่วยพระอาจารย์ อิ่มอกอิ่มใจมาก นั่นคือบทสนทนาช่วงสุดท้าย เพราะไม่ถึงหกเดือนต่อมาโยมแม่ก็จากโลกนี้ไป ในวันที่โยมแม่จะจากโลกนี้ไปพระอาจารย์ฝันถึงโยมแม่
มากับเพื่อน
แม่มาหาพระอาจารย์ในฝัน แม่ แม่นุ่งผ้าถุงที่พระอาจารย์เคยซื้อให้ และแม่ใส่เสื้อคอกระเช้าที่พระอาจารย์เคยซื้อให้ ปรากฏว่าวันสุดท้ายที่เราอุ้มโยมแม่ลงนอนในโลง ชุดที่แม่ใส่มาปรากฏในฝันคือชุดสุดท้ายที่แม่ใส่ในชีวิตจริงตอนนอนในโลง วันไหนที่พระอาจารย์คิดถึงแม่พระอาจารย์ก็จะพูดกับตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรหรอก แม้เธอไม่ได้ทำอะไรตอบแทนพระคุณแม่มากมาย แต่เธอจำไม่ได้หรือ แม่บอกไว้แล้วไงว่าแม่มีความสุขที่สุดในโลกแล้ว เพราะแม่มีผ้าถุงที่ลูกของแม่ซื้อให้ นั่นแหละคือสิ่งที่พระอาจารย์ได้ตอบแทนพระคุณโยมแม่ และในวันสุดท้ายที่โรงพยาบาล พระอาจารย์นั่งเฝ้าโยมแม่ แม่หายใจรวยริน เครื่องช่วยหายใจครอบอยู่ครึ่งปากครึ่งจมูก พระอาจารย์ก็คิดว่าเอาละ เวลาเหลือน้อยแล้ว เราจะตอบแทนพระคุณแม่ยังไงให้มันทัน นึกถึงคำของพระพุทธองค์ว่า การตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ที่สูงที่สุดคือการพาพ่อแม่เข้าสู่เส้นทางธรรม ตอนนั้นพระอาจารย์อายุแค่ยี่สิบสองนะ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาละไม่มีวิธีอื่น ต้องใช้ทางลัด ก็เลยสอนแม่เจริญสติ แม่ แม่เรามาฝึกสมาธิกันนะ พระอาจารย์ก็จับมือโยมแม่ แม่หลับตานะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แม่เราทำไปพร้อมกันนะ แม่ก็หลับตาแล้วก็ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่านไปหนึ่งนาทีโยมแม่ลืมตา ลูก พอเถอะแม่เหนื่อย หายใจธรรมดาแม่ก็จะไม่ไหว ลูกเนี่ยมาขอให้แม่หายใจลึกๆ ใจมันจะขาด เอาแค่นี้ได้ไหมลูก พระอาจารย์ก็บอกแม่ โอเคแม่ เอาแค่ไหนก็แค่นั้น เอาเป็นว่าแม่หายใจนะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะแม่ที่พระพุทธเจ้าสอนนะแม่ แม่ลองนอนหายใจไปนะ ลูกจะอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์ก็จับมือโยมแม่แล้วสองคนแม่ลูกเราก็หายใจไปพร้อมๆกัน นั่นคือการสอนแม่เจริญอานาปานสติ โดยที่โยมแม่ไม่รู้หรอก ว่าศัพท์เทคนิคทางภาษาบาลีเขาเรียกว่าอานาปานสติสมาธิ พระอาจารย์มีโอกาสเพียงช่วงสั้นๆแค่นั้นที่ได้ตอบแทนค่าน้ำนมโยมแม่ ไม่กี่วันต่อมาแม่ก็หลับแล้วก็จากไป คิดอยู่เสมอว่าเราไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณโยมแม่ ด้วยส่วนที่ดีที่สุดของพระพุทธศาสนาคือสมาธิภาวนา แล้วเราจะทำอย่างไร พระอาจารย์ก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ ตัดสินใจสอนคนทั้งโลกนั่งสมาธิดีกว่า บุญทั้งหมดยกทูลเกศทูลเกล้าตอบแทนพระคุณโยมแม่ก็แล้วกัน นั่นคือที่มาของหลักสูตร Mindfulness Habit ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย เพราะพระอาจารย์ต้องการตอบแทนพระคุณโยมแม่นั่นเอง ขอเราทั้งหลายได้เปล่งสาธุการให้โยมแม่ของพระอาจารย์สามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม
สาธุ สาธุ สาธุ
และใครที่พาแม่มานะวันนี้ ตอนลงทะเบียนลงชื่อกันหมดแล้วใช่ไหม จะมีผู้โชคดีนะ ได้รับพระถุงแห่งความกตัญญู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืน ที่พระอาจารย์เตรียมไว้แจกนะ พวกเราปรบมือให้พี่น้องชาวเวียงจันทร์ที่รับเป็นเจ้าภาพด้วย ผ้าถุงที่เป็นความผูกพันระหว่างโยมแม่กับพระลูกชาย มันเป็นมากกว่าผ้าถุง มันคือความทรงจำที่แสนงดงามของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นุ่งผ้าถุงเข้าวัด แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้พระลูกชายได้มาบวชในพระพุทธศาสนา โยมแม่ของพระอาจารย์นั่นเอง โยมแม่ไม่อยู่แล้วนะ แต่วันนี้มีตัวแทนของโยมแม่ของพระอาจารย์มาด้วย นั่นก็คือโยมพี่สาวของพระอาจารย์ ขอให้ทุกคนปรบมือให้โยมพี่สาวของพระอาจารย์หน่อย อ่ะยืนขึ้นเลยลูก ยืนขึ้น โยมพี่บัวเรียวทิจาร พี่คนกลางของพระอาจารย์ ฝีมือทำกับข้าวถอดโยมแม่มาเลย นี่คือสองแรงบันดาลใจที่พระอาจารย์ได้ตัดสินใจก่อตั้งหลักสูตร Mindfulness Habit ขึ้นมา เอาละ นักเรียนทุกคน พระอาจารย์ได้เล่าแล้วนะว่า Mindfulness Habit เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมพระอาจารย์เลือกก่อตั้งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม รู้แล้วใช่ไหม ตอนนี้จึงจะขอเจริญพรเชิญ ลูกศิษย์ทั้งหมด เราจะมานั่งสมาธิ เพื่อรำลึกถึงค่าน้ำนม